ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันที่ 28 เดือน 9 พศ 2564 นะครับ วันนี้ผม จะมาลงฮานอยให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกด ไลค์กดถูกใจให้กับผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นนะครับ เล่นอย่างมีสตินะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นนะครับ โปรดพิจารณญาณในการรับชมทุกคลิป อันนี้ผมให้ฮานอยมัดรวมกันนะครับฮานอย4ฮานอยนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับ ผมให้สามหางนะครับ สี่นอยรวมกันเลยนะครับผมให้นะครับ โปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ท่านเลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นนะครับ มีทั้งเข้าแล้วก็มีทั้งหลุดนะครับ มีทั้งได้และก็มีทั้งเสียนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด